Vlad and Niki.
อร่อยจัง
โอเค
นี่ลูกกวาดของแม่นะ
เอามาให้ผมเถอะ
ให้ก็ได้แต่ช่วยงานแม่ก่อน
ได้ครับแม่
เก่งมาก
แม่ครับเสร็จแล้ว
เลือกสีเลย
ชมพูครับ
โอเคสีชมพูนะ
ขอบคุณครับ
ไอศกรีมสตรอเบอรี่ โอ้ไอศกรีมบลูเบอรี่ เย้
ไอศกรีม
อ้าวนี่ ถ้าช่วยแม่เดี๋ยวแม่ให้กินไอศกรีม
โอเคครับแม่ โอ้ มาเริ่มกันเลย โอเค เย้ หวัดดีครับแม่ผมเสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะเอาไปเลย
ขอบคุณครับ อร่อยฮะ อร่อย
น้ำผลไม้โอ้ โอ้แอปเปิ้ล
อ๋อผมอยากกินน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ทั้งหมดเป็นของแม่ ถ้าช่วยแม่ทำงานเดี๋ยวแม่ให้กิน
โอเคครับแม่ แม่ครับแม่ผมทำเสร็จแล้ว
เก่งมากคริส
อร่อย
อ๋อฉันชอบเทียน หา ไม่ได้ผลเลยอ่ะโอ้ ฉันอยากได้อีก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคริสช่วยแม่หน่อยสิ
ได้ครับ ผมช่วยเอง เสร็จแล้ว
ว้าว <laughs> ได้แล้วขอบคุณนะมาเล่นกันเถอะ
เตะบอลกันครับ
เต้นเต้น โอ้โอ เต้นเต้น หา โอ้ ขอมือหน่อยคริสขอบคุณที่ช่วยนะเล่นให้สนุกเลย
คริสมาช่วยแม่หน่อยสิลูก
ครับ
ซื้อกล้วยมานะ
โอเค
ไฮไฟจ้ะคริสมาช่วยแม่กับอลิสหน่อยเร็ว ลูกต้องป้อนอาหารอ่านหนังสือซื้อเสื้อผ้าใหม่เล่นกับของเล่นไปเดินเล่นแล้วก็เข้านอนนะจ๊ะ
ได้เลยฮะ อลิสดูดิหมายีราฟช้างแพนด้าเสือ โห ของเล่นเสร็จแล้ ว
มาเลือกหนังสือกันนะ
ผมเห็นเป็ด หมี รถไฟ ลูกบอลหมา รถยนต์รถยนต์รถยนต์เย่ หนังสือเสร็จแล้ว อันนี้ให้อลิสอ่ะ บีบีบ อันนี้ให้อลิสฮะ แม่ฮะผมอยากจะซื้อรถอ่ะ
โอเคจ้ะ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าฮะ1 2 3 4 5 6
ปะมาเล่นดนตรีกันดีกว่านะ โอ้น่ารักจังเลย <laughs> นั่งตรงนี้นะจ๊ะ ลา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 
มาแข่งกันแล้ว อลิสชนะแล้ว
เป็นไงชอบไหมจ๊ะ <laughs> สนุกละสิ
โอเค
เอาละจ้าได้เวลากินข้าวแล้วนั่งตรงนี้นะจ๊ะลูกรัก
1 2 3 4อร่อย อร่อยหรือเปล่า กินข้าวแล้ว
ได้เวลานอนแล้วละจ้ะ
นอนนะเบบีน้อย นอนหลับแล้วฮะ
โหวันนี้ทำได้ดีมากเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ